เพราะถ้าหากแต่ละคนเปิดใจในการเรียนรู้ความจริงที่น่าอึดอัดในสิ่งที่บรรพบุรุษเคยทำมา เช่นนั้นคุณก็สามารถเดินหน้าต่อไปได้
ในปี 2014 รัฐบาลจีนได้กำหนดให้วันที่ 13 ธันวาคม เป็นวันรำลึกถึงเหยื่อในการสังหารหมู่นานกิงอย่างเป็นทางการ ในปี 2015 องค์การยูเนสโกได้เพิ่มเอกสารการสังหารหมู่ในนานกิงในฐานะจารึกครั้งใหม่ในความทรงจำแห่งโลก
ให้ผู้วายชนม์พักพิงอย่างสงบ ขอให้วิญญาณไปสู่สุคติ เปลี่ยนดาบให้กลายเป็นระฆังเตือนใจ จารึกชื่อไว้ในประวัติศาสตร์ เด็กๆ ต้องไม่หวาดกลัวอีกต่อไป แม่ไม่ต้องเช็ดน้ำตาอีกต่อไป ขอให้สงครามห่างไกลมวลมนุษย์ ขอให้โลกนี้เต็มไปด้วยสันติภาพ